ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ นี่ครับตรงที่ตึกถล่มนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ค้นหานะครับผู้ประสบภัยอยู่นะครับ นี่ครับ พี่ครับเล่าประสบการณ์ตอน ที่ นาทีชีวิตให้ฟังหน่อยครับ
ก็ ทำงานชั้น5เนาะ ก็มันเกิดแผ่นดินไหว ประมาณช่วง บ่ายโมง 20 ก็ ตึกก็มันสั่นแหละ มันแรงสั่นสะเทือนก็เศษปูนเศษอะไรก็ร่วง พอร่วงแค่นั้นปุ๊บผมก็ร้องตะโกนบอกน้องว่าวิ่งวิ่งเดียวก็มองหาบันไดหนีไฟ ก็วิ่งจากชั้น5วิ่งวนลงมา
โอ้พี่อยู่ชั้น 5เหรอครับ
อยู่ชั้น5
โอ้
แต่ทีแรกผมคิดว่าช่วงอยู่บันไดหนีไฟอ่ะ คิดว่ายังไงก็ไม่ทันแล้วแหละ
เออ
แต่บันไดมันประมาณแต่ละชั้นมันเกือบ20ขั้นนะพี่
ใช่ครับ
ผมไป4ขั้น4ขั้น5ขั้นอย่างเงี้ย ก็คือวิ่งวนวิ่งวนวนแล้วคนมันก็ดันดันดันลงดันลง
ตอนนั้นได้ยินเสียงเลยวิ่งวิ่งลงมาใช่ไหม
วิ่งแล้วเพราะว่าตอนอยู่ชั้น5น่ะมันแกว่งแล้วใช่ไหม ตึกมันแกว่งแล้ว พอตึกแกว่งปุ๊บเศษปูนเริ่มร่วงแล้วผมคิดว่าอ้าวไม่ใช่แล้ว แค่นั้นแหละผมก็ทิ้งของทิ้งเครื่องมือทิ้งโทรศัพท์ก็บอกลูกน้องวิ่งวิ่งเดียว
โอ้
พอ มองหาบันไดหนีไฟอย่างเดียว
ครับ
เขาวิ่งวนวนปุ๊บ ช่วงวิ่งวนมันก็ตึ้งตึ้งมาแล้วนะ
เข้าลมถล่มแล้ว
แล้วคนมันดันกันเยอะไงพอทีนี้ถึงชั้นหนึ่งคนก็ทะลุชั้นหนึ่งแต่ผมทะลุลงใต้ดินมันมีชั้นใต้ดินใช่ไหม
ครับ
ผมทะลุลงใต้ดินปุ๊บก็มองหาแรมที่ว่าวิ่งขึ้นออฟฟิศ ก็ปุดวิดประมาณ5 ก้าวพี่
59
ก็คือพอวิดปุ๊บก็5 ก้าวก็ แผ่นปูนใหญ่ก็ตึ้มตามหลังมาก็ตอนนั้นมันก็มืดไปเลยทั้งฝุ่นทั้งอะไรมันก็ไม่เห็นแล้ว เข้าคอเข้าจมูกเข้าอะไรก็คือแสบหูแสบตากันแล้วแหละ
แล้วพี่ล้มไหมครับแต่ว่าพี่วิ่งออกมา
ไม่ล้มก็คือ จับมือกับโฟร์แมนไม่รู้ว่าโฟร์แมนอะไรก็ดึงแขนกันไว้แหละ ก็คือพยายามหาแสง หาแสงแล้วก็หา
เอามืดมืดเลยใช่ไหมตอนนั้น
มันมืดพี่มันมืดมาก คืออารมณ์ในตอนนั้นก็คือ ตั้งสติแล้วก็มองหาช่องที่ว่ามันมีแสงเข้า
ครับ
ก็ ไปเจอแรมทางออก
ครับ
ก็ค่อยๆจูงแขนกันข้ามกำแพง แล้วก็เอาบันไดนั่งร้านอ่ะไต่ข้ามไปฝั่งรถไฟ หลังจากนั้นก็ค่อยๆพากันออก
แล้วคนที่วิ่งตามหลังพี่มีเยอะไหมครับที่อยู่ข้างหลังพี่
ตอนออกพร้อมกันประมาณ 7-8 คนได้อะ
ตอนพี่อยู่ชั้น 5พี่อยู่กันกี่คนครับ
โอ้เยอะ
เยอะเลยครับ
เยอะ
เยอะประมาณ
เกือบ20อ่ะ แล้วทีนี้พอมาออกกันในบันไดหนีไฟก็ชั้นบนมันก็วิ่งลงมาด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็ดันดันดันลงดันลงทั้งคนก็ล้มด้วยอะไรด้วยมันชุลมุนพี่ ช่วงนั้นมันต่างคนต่างหนีตายอ่ะ
ครับ
นาทีชีวิตเนาะ
ครับ
แต่ก็ตอนนี้ก็คือชุดผมก็รอดมา13 คน ที่ยังติดอยู่ข้างในตอนนี้ก็คืออีก3 คน
3 คน
ครับผมก็ตอนนี้ก็ยัง
ผู้ชายผู้หญิงครับที่อยู่
ผู้ชายครับ ก็เฝ้ารอตั้งแต่เมื่อวานบ่าย เมื่อคืนก็ยันตี 5ก็รอกัน ก็คือ ไม่กลับ ก็รอจนกว่าจะเจอครับ เจอแบบขอให้มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ขอให้เจอก่อน
คิดว่ามีอะไรค้ำไว้ไหมที่เขาน่าจะมีช่องอะไรที่
ก็ขอให้เขามี ช่องหรือว่ามีที่หลบ เพราะว่าข้างนอกก็ สู้เต็มที่ คนข้างในก็รอแต่ถ้ารอดชีวิตนะ
ครับ
ก็ขอให้เจอเร็ว ถ้าเจอก็พาเขากลับบ้าน แต่ถ้า
แล้วความรู้สึกพี่ตอนนี้เป็นยังไงครับตอนนี้ความแบบว่าชีวิตแบบของเราแบบนิดก้าวอีกกี่ก้าวนะ อีกกี่ก้าวที่ห้าเก้าห้าเก้านี่คือ
59 เพราะว่าอะไรมันโทรศัพท์ร่วงก็คือทางบ้านก็เห็นข่าวปุ๊บ
ไม่มี ครับ
ก็แม่ก็คิดว่า ติดต่อไม่ได้แล้วแหละ ทางบ้านก็ใจเสียแล้ว
ครับ
ก็รอดมาได้ก็ถือว่ายังดวงดี แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่ว่าอยู่ในเหตุการณ์นะ สู้ๆด้วยกันครับ
ครับขอบคุณครับคิดว่าต้องมีคนรอดอยู่นะตอนนี้เวลานี้
ครับผม มีครับ ต้องมี
ก็เป็นกำลังใจนะครับให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับไอพี่ก็แบบ
ครับผม
ตอนนี้ใจพี่เป็นยังไงบ้างนะเนี่ยที่รอดมาได้ในความคิดเนี่ยคือแบบ
ก็คือ คิดถึงบ้าน เนี่ยที่อยู่ด้วยกันก็รอดมาด้วยกันน้องๆอยู่ด้วยกัน ตอนแรกออกมาก็คิดว่ารอดมาคนเดียวเพราะว่ามองหาทีมงานตัวเองไม่เจอ ตะโกนเรียกชื่อเรียกอะไรก็คงไม่มีใครขาน
อันนี้เราขึ้นไปทำอะไรนะเป็นช่างอะไรนะช่าง
เป็นงานระบบครับพี่งาน
อ๋องานระบบ
สปริงเกอร์ ก็คือช่วงเช้าอ่ะ อยู่ชั้น18กับ22นะ แต่ทีนี้มันไม่มีของที่ว่าจะทำงานต่อลูกพี่ก็เลยสั่งให้ลงไปชั้น 5ถ้ายังอยู่ชั้น18
โอ้ ท่าน18
กับ22นะ10กว่าคนทั้งชุดก็คือไม่รอด
อ๋อคือ โชคดีที่แบบว่าของมันหมด
ใช่ครับก็มูฟคนลงมาก่อนเที่ยงมากินข้าวเสร็จปุ๊บก็นอนพักเที่ยงกัน
อ่า
แล้วถ้ามันเกิดช่วงพักเที่ยงที่ว่านอนกันนะช่วงนั้นก็น่าจะไม่รอดเพราะแต่มันเกิดช่วงบ่าย
นี่ครับ
นั่นแหละครับก็คือ
นาทีชีวิตเลยนะ
มันแค่แป๊บเดียวพี่ แป๊บเดียวจริง ก็ที่รอดมาได้ก็ถือว่าบุญวิดอ่ะ ก็ขอให้สู้ๆทุกคนครับเป็นกำลังใจให้
ทางบ้านก็ยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับ อันนี้ก็รอนะครับรอเพื่อนนะครับ อยู่กันที่ไหนนะครับจังหวัดอะไรนะ
ก็คืนนี้ก็ ขอนแก่นพี่
ขอนแก่นนะครับที่เข้ามาจากขอนแก่นเพราะว่าทำงานระบบนะ
ครับผม
ทำงานระบบ
สปริงเกอร์
ก็ ส่วนมากเป็นคนไทยเรานี่แหละทำงานระบบนี้นี่
ระบบสปริงเกอร์ดับเพลิง
ก็ทีมงานก็มากันเป็น10ใช่ไหมครับ
ครับผม20
20 คน
ไม่เคยเจอพี่ไม่เคยเจอเห็นแต่ในข่าว ไม่เคยเจอเห็นแต่ในข่าวตึกถล่มแต่
ตอน นั้นเราไหวตัวทันแบบยังไงมันแบบว่า
มันยืนอยู่แล้วมันเวียนหัวมันเหมือน มันเอะใจแต่ผมก็เคยเจอแผ่นดินไหวนะไปอยู่ไต้หวันก็เคยเจอมันก็เขย่าเขย่าอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วก็มันเวียนหัว เศษปูนเศษอะไรร่วงมันไม่ใช่แล้วก็ทิ้งเครื่องมือก็บอกน้องๆวิ่งวิ่งอย่างเดียว
วิ่งเลยใช่ไหมครับตะโกนเลยวิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียว แต่ถามว่าเคยซ้อมอพยพไหมเคยซ้อมพวก ไฟไหม้อย่างเดียวแต่แผ่นดินไหวอย่างเงี้ยมันไม่เคยเจอ นั่นแหละครับก็ประมาณนี้
ได้คิดว่าอยู่ในเนี้ยกี่คนอ่ะที่เหลือเห็นที่
ที่ยังติดอยู่ตอนนี้นะ
ครับที่อยู่ใน
ผมว่าก็ยังมีเยอะ
ประมาณ ถึง100ไหมครับ
ก็อาจจะนะเพราะว่าทั้งพม่าด้วยก็เยอะ
ถึง100เลยครับ โอ้ ว่าที่เห็นกันวิ่งออกมาที่พี่เห็นอ่ะที่วิ่งพากันวิ่งออกมาที่ทำงานด้วยกันก็ออกมาได้ไม่เยอะใช่ไหมส่วนมากเขาอยู่ชั้นไหนกัน
ก็มันกระจายเกือบทุกชั้นพี่
กระจายเลยใช่ไหม อยู่สูงสุดอ่ะคนขับเครนก็อยู่ปะหรือว่าเขามาพักอยู่ตอนนั้น
อยู่ครับคนขับเครน
อยู่บนเครนเลยเหรอ
คนขับเครนคนขับลิฟต์ไม่รอด
คนขับเครนก็ตกมากับเครนเลยใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ เพราะว่าช่วงนั้น มันกระจายอยู่กันเกือบทุกชั้นนะ
เพราะข้างบนมีกี่ชั้นนะ20
30
30ชั้น
ถ้ารวมชั้นจอดฮอก็น่าจะ34คิดว่านะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยขึ้นไปจนสุดหรอก
อ๋อ
ก็ประมาณนี้ครับ
พี่ก็คือเป็นคนงานที่อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณพี่เป็นคนงานที่อยู่ช่วงตอนเกิดเหตุด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ในตึกเลยครับพี่
อยู่ในตึกตอนนั้นเราทำงานอยู่ชั้นอะไรอะคะ
ชั้น5ครับ
ชั้นห้าทำตำแหน่งอะไร
ระบบสปริงเกอร์
ระบบสปริงเกอร์แล้วตอนที่เหตุมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยช่วงนั้น
ครับผม ช่วงประมาณบ่ายโมงสัก บ่ายโมงยี่สิบ
เออ
ก็กำลังจะเริ่มทำงานแล้วแหละ แล้วทีนี้มันเหมือนแผ่นดินไหว ก็รู้ตัวว่ามันโยกโยกอ่ะแล้วมันตึกมันสั่นๆ พอตึกเริ่มสั่นปุ๊บเศษปูนเศษอะไรมันเริ่มร่วงใช่ไหม ก็ แค่นั้นก็คือ ทิ้งเครื่องมือเลยแล้วก็ตะโกนบอกน้องๆอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือทีมที่อยู่ด้วยกัน
วิ่ง ทีมงานใช่ครับก็คือตอนนี้ยังติดอยู่อีก3 คน
อีกสาม
ใช่ครับที่ว่า ยังหาไม่เจอ ตั้งแต่เมื่อวานบ่ายโมงผมก็รอกันจนตี 5ก็ถึงกลับไปอาบน้ำแล้วก็กลับมา
ค่ะคือตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าพอมันไหวเนี่ยเราเริ่มรู้ตัวแล้วเราก็ออกมาเลยเราถึงได้ออกทันใช่ไหม
ก็คิดว่า ไม่ทันนะทีแรกนะแต่คือวิ่งวิ่งสุดชีวิตแหละ
อืม
ก็คือบันไดหนีไฟนะมันก็คนเยอะด้วย
อ๋อมันมีในตึกมีบันไดหนีไฟ
มีครับมี
อืม
ก็คือใช้บันไดหนีไฟก็คือช่วงนั้น ลิฟต์ไม่รู้ว่าวิ่งไม่วิ่งแต่คือมองหาบันไดอย่างเดียว วิ่งลงบันไดวิ่ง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 
ค่ะ
บางคนก็ออกชั้น2บางคนก็ออกชั้น1
ค่ะ
แต่ตัวผมก็คือทะลุลงใต้ดิน มันมีชั้นใต้ดินไงก็ทะลุลงใต้ดินปุ๊บก็ วิ่งขึ้นแรมเสร็จประมาณห่างสักไม่ถึง5 ก้าวพี่ประมาณ5 ก้าวได้
ค่ะ
ก็วิด5 ก้าวปุ๊บมันก็บึ้มตามหลังมาแล้วก็ฝุ่นมันก็
หมายถึงเราวิ่งออกมาจากข้างนอก5 ก้าว
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็บึ้มลงมาเลยวินาทีนั้นมันรวดเร็วหรือมันอะไร
เร็วมากพี่เร็วมากเกิดขึ้นเร็วมาก ทั้งมันแรงลมแรงกระแทกแรงมันทุกอย่างก็คือ เราไม่เคยเจอด้วยเนาะ นั่นแหละก็คือทั้งฝุ่นแล้วทีนี้ฝุ่นปูนฝุ่นอะไรเข้าจมูกเข้าปากก็แน่นหน้าอกกัน แต่ก็พยายามมีสติแหละพยายามมีสติก็ดึงแขนพยุงกันออกมาประมาณ 7-8 คน
ค่ะ
ก็ไต่ออกกำแพงแล้วก็กระโดดข้ามไปฝั่งรถไฟ สักพักกู้ภัยเขาก็เข้ามาช่วยเหลือ
แล้วส่วนใหญ่นี่เขา
นั่น
รู้ตัวกันไหมว่าจะต้องวิ่งออกมาจาก
ก็น่าจะรู้นะเพราะว่ามันสั่นมันสั่นแรงมาก
อืม
มันสั่น
บางคนอาจจะบอกว่ามันบางคนอาจคิดว่ามันไม่มีทางหนีหรืออะไรยังไงหรือเปล่าหรือ
บางคนที่ว่าอยู่ชั้นสูงๆก็คิดว่ามันเขาทำงานหรือเปล่าแล้วก็มัน แต่บางคนส่วนมากผมว่าเขารู้แหละ
อืม
แต่ทีนี้ก็คือหนีไม่ทัน
อืม
ก็วิ่งกันสุดชีวิตแต่ละคนอ่ะหนีตายพี่
ทั้งหมดมันกี่ชั้น ที่ก่อสร้าง
น่าจะ30นะผมก็ไม่แน่ใจ
30มีคนงานอยู่ทุกชั้นไหมคะ
ก็กระจายกันเกือบไม่ทุกชั้นหรอก สมมติว่าอยู่ชั้น5บ้างแล้วก็มี10บ้าง15ก็แล้วแต่หน้างานของใครของมันแต่คือส่วนของผมนั่นก็คือช่วงเช้าอ่ะอยู่ชั้น18กับ 22แล้วทีเนี้ยมันไม่มีของที่ว่าจะทำงานต่อ
อืม ค่ะ
ลูกพี่ก็โทรสั่งให้แบบว่าให้หัวหน้าพาหมูของลงมาชั้น5นะ
ค่ะ
ก็พาน้องๆเก็บของ ลงมาก่อนเที่ยงก็กินข้าวเสร็จปุ๊บก็พักผ่อนกันช่วงเที่ยง ก็บ่ายโมงปุ๊บก็เตรียมตัวทำงานแล้วนั่นแหละก็ สักพักก็ประมาณสักบ่ายโมง 20
ค่ะ
บ่ายโมง 20ก็ สั่น
แล้วตอนนี้ทางหัวหน้างานหรือทางทีมเนี่ยมีการ เตรียมแผนรองรับอะไรยังไงบ้างหรือว่าเรารอจนกว่าเพื่อนหรือว่าน้องในทีม
ก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่รอทีมค้นหา ที่ว่าติดต่อมาให้เขาแจ้งมาเพราะว่า เราเข้าไปถามก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอต้องรออย่างเดียวรอให้ติดต่อคือเราก็ไม่สามารถว่าเขาอยู่ยังไงเขารอดไหมหรือว่าไม่รอด
อืม
แต่ก็ยังรอ
อืม เรามีความหวังเรานี่
ก็ ทางบ้านอย่างเงี้ยโทรมา น้องเป็นไงบ้างอย่างเงี้ย มันตอบไม่ถูกพี่แต่คือ รอดอะออกมาเป็นศพหรือว่าไม่รอดแล้ว ก็ต้องพากลับบ้านประมาณนี้
ตอนนี้เราหายตกใจหรือยังตอนนี้สภาพความรู้สึกของเรา
ก็ยังใจเสียอยู่ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง เราเคยเจอแต่ในข่าวใช่ไหมข่าวต่างประเทศตึกถล่มเห็นก็ค้นหากัน ไม่คิดว่าเกิดมาวันหนึ่งอะที่เราทำอยู่ มาเจอกับตัวเอง แล้วก็รอดมาแบบ ปาฏิหาริย์ เพราะตอนออกมาทีแรกผมคิดว่าทีมที่ว่า10 กว่าคนเนี่ย คิดว่ารอดคนเดียวเพราะว่าพวกน้องมันออกมาข้างฝั่งหน้า แต่ผมออกข้างหลังเพราะว่าคนมันหนีตายใช่ไหมมันก็กระจายกันมันก็แตกกัน แต่3 คนเนี้ย ที่ว่ามาไม่ทันก็คือคนนึงอ่ะมันขึ้นไปเข้าน้ำชั้น10แต่อีก2 คนอ่ะมันน่าจะ วิ่งไม่ทัน แล้วก็พวกซากปรักหักพังมันก็จะคือมันเกิดไวมากจากที่เห็นในคลิปนะ
เออ
จากที่ว่าผมดูในคลิปที่ว่าเขาลงกันนะ มันตึกมันแกว่งแหว่งแล้วสักพักมันก็ ชั้นที่ว่าจอดฮอด้านบนอ่ะ ก็ยุบ
อ๋อด้านบนเป็นชั้นจอดฮอ
ใช่ครับจอดพอยุบปุ๊บมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแค่นั้นอ่ะเหมือนโดมิโนอ่ะมันปึ้มเสียก็
เราทำงานอยู่ในตึกเราคิดว่าแบบทำไมมันถึงแบบ จริงๆโครงสร้างอะมันสร้างมาตั้งแต่ปี2563เนอะจริงๆมันควรจะแข็งแรง
ใช่ครับ
ได้
แต่เล่าที่ผมมาเขาก็ว่ามัน มีรอบหนึ่งแล้วที่ว่าเครนถล่ม อันนี้คือได้ยินคนเก่าเขาเล่ามา แล้วก็หยุดไป เพราะผมก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน
อ๋อเหมือนกับเปลี่ยนทีมเข้ามามีการเปลี่ยน
ก็ เข้ามาแป๊บนึงเขาก็ย้ายออก ผมก็เข้ามา ยังไม่นาน
แล้ววันนี้ก็มาปักหลักรอเนาะ
รอครับรอ
อันนี้ก็รอนะครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับมื้อนั้นเป็นจังไดครับ
อันเท่าที่ผมเจอมากับตัวนะครับ ผมลงมาชั้นหนึ่งครับ เอาเหล็กมาไว้ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงกับหมู่ว่ามันเป็นแบบปูนตกลงมาครับ แล้วผมก็วิ่งวิ่งออกมาจากตึก แล้วก็เห็นเครนมันแกว่งไปแกว่งมาปุ๊บ แล้วผมกับหมู่ผมก็เอะใจ เอ้า ไผบัดแรกหมู่ผมบอกว่าไผ เทปูนลงบัดเทื่อนี้พอจะเข้าปุ๊บผมละเรียกหมู่ออกมาจากตึก วิ่งออกมาจากตึกปุ๊บ แบบมันไปแบบเร็วๆเลยไหมครับ แบบ ตึกมันก็ถล่มลงเลยแบบ บ่ถึงนาทีเลยแบบ แป๊บเดียวเลยครับ โอ้
แล้วตอนนั้นเขาอยู่ชั้นไหนครับ
ตอนนั้นผมลงมาแล้วครับ
อ๋อลงมาแล้ว
ลงมาชั้นหนึ่งแล้วครับ
อ๋อชั้นหนึ่ง
แม่นครับ
แล้วแบบว่าเขาหัวแล้วมันสั่นบ่กำลังสิขึ้นไปหรือจังไหนตอนนั้นนาทีนั้น
ลงมาพอดีเลยครับ
เอาลงมาพอดีลงมาเฮ็ดหยังครับตอน
ครับ เอาเหล็กมาไว้ชั้นใต้ดินครับ
อ๋อมันมีชั้นใต้ดินนำบ่
แม่นครับ
เลิกบ่ครับจากชั้นไป
ชั้นหนึ่งครับ
อ๋อชั้นใต้ดินมีชั้นหนึ่ง
ครับ
แบบเป็นแบบโล่งบ่ในชั้นใต้ดิน คิดว่ามีคนอยู่ในชั้นใต้ดินอยู่บ่ตอนนี้
โล่ง บ่แน่ใจครับ แต่ว่าผมมา ชั้นหนึ่งอ่ะ ผมก็เห็นคนหลายอยู่ครับ ช่วงประมาณอยู่ชั้นใต้ ชั้นหนึ่งอะนะครับ เพราะว่า ผมก็ บ่ได้เบิ่งผู้ใดนะเอาแต่ตัวเจ้าของแล้วก็ได้ว่า
คือบ่ฮู้เลยว่ามันสิ หล่นลงมาหรือว่ามันค่อยๆมันค่อยๆบ่
แม่นครับ ที่แรกอ่ะผมก็คิดว่าสงสัยเครนมันติงซื่อๆล่ะ มันก็สิเซานะครับ
อ่า
แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิแบบ ที่แรกอะปูนมันตกลงมากระจกมันก็แตกปึ๊บมันก็พึมลงเลยครับ บ่ทันตั้งตัวเลย ผมก็รีบวิ่งเลยรีบ เรียกหมู่ออกมาออกมาหมู่ก็แล่นออกมาประมาณ3-4คนครับ
คือตอนไอ้มันถล่มลงมาแล้วฝุ่นมันแนมบ่เห็นเนี่ยเขาแล่นไปไสตอนนั้นเขาเห็นหยังบ่
ที่ว่า ไม่เห็นเลยครับได้เห็นแต่แล่นนำดากเขานี่แหละครับแล่นนำก้นเขานี่แบบ
ฮะ คือแบบว่าฝุ่นมันมืดไปเบิดเลยเป็นจังซี่แม่นบ่
มืดมืดไปเลยเบิดเลยครับแล้วก็หันใจบ่ออกอู้เกือบตายเลยครับ
แล้วเขาคิดว่าจั่งใดเขาต้องแล่นไปข้างหน้าให้ได้แม่นบ่
แม่นครับแล่นไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็มาออกข้างหน้านี่ครับออกข้างหน้า มอง
แบบมันเห็นแสงหยังบ่ว่าตอนที่มันถล่มลงมาแล้วมันเป็นฝุ่นน่ะ
เห็นเสื้อรุ่นอ้ายครับ
ฮะ
เห็นเสื้อรุ่นอ้ายแล่นนำหน้าครับ
อ๋อมีคนแล่นนำหน้าเราอีกคนเหรอ
แม่นแม่นครับมีอีกคนหนึ่ง
แบบตอนนั้นคือว่าแบบแล่นแบบเร็วที่สุดในชีวิตบ่
โอ้ยสุดเลยครับ
ฮะ
สุดเลยครับแล่นไปลี้ใต้ต้นโพครับที่แรกแล่นไปลี้ใต้ต้นโพ แล้วบัดทีนี้ผมก็เลยแล่นตรงยาวเลย ผมคิดว่าจั่งใดผมก็บ่รอดแล้วที่แรก
มือถือได้ถือมาบ่เรือ
บ่ครับ
ฮะ
โตเปล่าเลยครับ
ตัวเปล่าเลย
แม่นครับเราก็เจอปุ๊บ ผมละมืนตาขึ้นปุ๊บโอ้ยพ่อแบบว่าชุดเจ้าของงานชุดทำงานนะครับ
อ่า
แกแล่นออกหน้าผมก็ตัดสินใจว่าเสี่ยงดวงเลยแล่นตรงเลยครับ แกก็พาถีบประตูออกอันถีบสังกะสีออกเลยครับ
แล้วทีมงานอยู่ข้างหลังเฮานี่ที่แล่นมาบ่ทันมีหลายคนบ่
แบบว่าไปคนละทางเลยครับคนละทิศคนละทางเลยครับแล้วมาเจอกันทีหลัง
เอาไปคนละทาง
ครับ
ตอนนี้หมู่ยังติดอยู่บ่
ติด
ที่มาทีมงานจักคนน่ะ
ตอนนี้ติดอยู่3คนครับ
ติดอยู่3คน
แม่นครับ
คาดว่าไอ้ที่อยู่ชั้นหนึ่งบ่ ที่ติด
แต่ว่าคนหนึ่งที่ว่าเป็นหมู่ผมเขาบอกว่าไปเข้าห้องน้ำอยู่ชั้น10ครับ
ห้องน้ำชั้น10
แม่นครับ
โอเคครับขอบคุณครับก็ถาหมู่อยู่นั่นบ่รุ่นอยู่
ครับ แม่นครับ แม่นครับรุ่นอยู่ครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับ